สวัสดีครับ ผมสุทธิชัยพงษ์วรันอารยะนะครับ ผมทำอุตสาหกรรมงานหล่อโลหะอยู่ในเมืองไทยนะครับ ผมรู้จักกับบริษัท tanutrading มามากกว่า 5 ปีแล้วครับ สินค้าหลักๆที่เราได้เอาเข้ามาก็คือเป็นเครื่องจักร เป็นวัตถุดิบหลัก แล้วก็เป็นอะไรอื่นๆ ที่จะต้องดีลกันระหว่างเมืองไทยกับเมืองจีน บริษัท tanutrading มีความเป็นมืออาชีพ เขาสามารถแนะนำว่าสินค้าแต่ละประเภท เครื่องจักรแต่ละประเภท ควรจะต้องดีลกับบริษัทไหน อยู่เมืองไหน ที่อยู่ที่เมืองจีน ทำให้ผมเกิดความมั่นใจ แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาเรื่องของออเดอร์ในการสั่งซื้อได้มากขึ้น ผมต้องขอขอบคุณในความเป็นมืออาชีพของบริษัท tanutrading มาในณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อคุณธนูนะครับ เป็น MD ของบริษัท tanutrading ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองเซินเจิ้น เมื่อ 10 กว่าปีที่ผ่านมา ทีมของเราได้บริการคนไทยหลายคนในการจัดหาสั่งซื้อสินค้าจีนและส่งเข้าไปที่เมืองไทย จึงมีลูกค้าคนไทยหลายคนตั้งเราเป็นตัวแทนในเมืองจีน ดูแลธุรกิจฝั่งเมืองจีนในทุกด้านทุกฝ่าย ถ้าท่านก็อยากจะได้มีคู่ค้าพันธมิตรอย่างมั่นคงในเมืองจีน ท่านสามารถเช็คดูข้อมูลเพิ่มเติมของเราได้จากเว็บไซต์นี้นะครับ ซึ่งทีมของเราทุกคนจะเป็นคนจีนที่สามารถอ่านออกเขียนภาษาไทยได้อย่างดี และทีมของเรายินดีรับใช้ธุรกิจของท่านอยู่เสมอนะครับ